ขอบคุณจ้า
ความสุขสนุกสนานยังมีอยู่อีกนะครับในช่วงนี้น้ำใหญ่เหลือเกินนะครับ โทรศัพท์ โทรศัพท์หายเลยของใครไลฟ์สดไม่ได้นะครับโทรศัพท์ของใคร ของใครดูก่อนครับดูดูเลย มีแต่วิญญาณแล้ว ไลฟ์สดนะว่าลืมไงครับมืออยู่อย่างนี้นะครับโอ้โห ขนาดพูดเนี่ยต่อไปผมต้องกลับไปพูดจ้าแล้วเป็นไงคะพี่น้องจ้า แต่ครูแอนพอแอนบอกว่า จากที่เป็นจ้าจ๋าจ๋าบุตโต้ จ๋าบุตโต้ ปุ๊บใช่ไหมครับช่วงนี้จะให้ทีมงานเตรียมเพื่อจะมอบของนะครับ เอ่อก่อนที่จะมอบเนี่ย เอ่อมีคำถามน้องต้นข้าวนิดหนึ่งขณะที่รอ ไม่ไม่ไม่ ขอไม่นิดหนึ่งว่าน่าจะเป็น คำถามเดียวกันว่าน้องต้นข้าวจำเพลงยังไง
โอ้โห
พี่ให้ครูที่โรงเรียนนักเรียนที่โรงเรียนสิบวันยังจำไม่ได้เลยครับมีเทคนิคยังไง
ค่ะ จริงๆ จริงๆแล้วมันเกิดจากความรักแล้วก็ความชอบ
อืม ครับ
หนูคิดว่าถ้าเราตั้งใจทำอะไรในสิ่งหนึ่งมากๆนะคะ
จ้า
วันหนึ่งเนี่ยมันจะมี
เริ่มจ้าแล้ว
มันจะมีวันหนึ่งที่สำเร็จนะคะ
แล้วเวลา
มันต้องมีวันที่สำเร็จแน่นอน แล้วก็เวลาจำเพลงเนี่ย ก็มันเกิดมาจากความรักอะค่ะ หนูรู้สึกว่าหนูตั้งใจทำมันมากๆ ตั้งใจฟังมากๆ เปิดเพลงบ่อยๆ ฟังเพลงเยอะๆนะคะ ก็
เพลงหนึ่งอ่ะน้องใช้เวลาจำสักเท่าไหร่เพลงหนึ่งสมมติเราเพลงแม่ผึ้งเนี่ย
ค่ะ เอาแบบเร็วๆ หรือว่าเอาแบบช้าๆไม้ขันหมากเพลงไม้ขันหมากเนี่ยหนูฟังประมาณ
อ่า ไม่ขันหมากเอาแบบเร็วเลย อ่าสมมติ
ตอนเด็กๆอะค่ะ ตอนนั้นยังแบบห้าขวบหกขวบอะค่ะ
จ้า ใช่ใช่
ฟังห้ารอบร้องได้นะคะ
ฮะ เรานี่ห้าเดือนได้ไหมสักท่อนหนึ่ง ไม่กันหมาพอขึ้นบนเวทีตื่นเต้น
ร้อง ร้องได้หรือเปล่า
ตกใจหมดเลยนะครับ แล้ว
อ๋ออยากฟังสดๆ
อ่าจากฟังสดๆสักท่อนหนึ่งขณะที่รอครับรอทีมงานนะครับตอนนี้
คุณนิวขาสักท่อนหนึ่งได้ไหมคะไม้ขันหมาก ค่ะ มันมันขึ้นว่าอะไรคะ
<laughs>
ถ้าเราขึ้นได้เราจะไปต่อถูก แล้วเราขึ้นไม่ได้ก็ไปต่อไม่ถูกนะคะ
ใช่
เสียงเขาโห่ได้ฟัง วังเวงเออ สิ้นหวังแล้วรักเรา จึงเศร้ามอง เห็นขันหมากเขาแห่มา น้ำตาน้องเอ ชะเง้อมองโห นา แทบขาด ใจ
พี่น้องครับ ปีหน้าน้ำไม่ท่วมแล้วนะครับเพราะจะให้น้องต้นข้าวมาร้องเพลงนะครับลูกคอยี่สิบชั้นครับ เราจะจะไปอยู่บนลูกคอของเธอนะครับพอแล้ว <laughs> พอแล้วครับตอนนี้ทีมงานเตรียมพร้อมแล้วใช่ไหมครับผอ.ชวิสาเชิญเลยครับ
อ่าค่ะ ก็เดี๋ยวให้น้องรับรับรางวัลอีกแป๊บหนึ่งน้องรับรางวัลมีใครจะมอบ ขอมอบ ขออนุญาตพ่อพ่อแม่แม่รอแป๊บหนึ่งนะคะรอแป๊บหนึ่งเพราะว่าน้องเดินทางมายังไม่ได้พักเลยจากกรุงเทพนะคะตั้งแต่เช้าขออนุญาตให้น้องมอบเอ่อเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับนักเรียนที่น้ำท่วมนะคะในครั้งนี้นะคะ ท้ายสุดนี้โอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญท่านนิพนธ์บุญญามณีนะคะท่านผอ.สมพงษ์เตชะรัตนวรกุล แล้วก็คุณครูนิวค่ะ มีผู้ใหญ่จากทางย่านีค่ะย่านี น้องถือเลยค่ะ มีมีใครอีกบ้างคะที่มาจากทางคณะ อ่าน้องน้องน้องเชิญเลยค่ะ คุณครูคุณครู พุทธวันนะคะ คุณครูเมย์ค่ะคุณครูเมย์เชิญเชิญทุกคนที่มากับคณะน้องต้นข้าวเลยค่ะน้องขึ้นมาเลยค่ะนักเรียนมามายืนรอขึ้นมารอตรงนี้เลยค่ะ นักเรียนบางคนเนี่ยก็บ้านไปหมดนะคะเสื้อผ้าก็วันตอนนี้ชุดนักเรียนก็ไม่มีนะคะเพราะเป็นทานน้ำใจ อ่าขอเชิญค่ะ ชุดหนึ่งสองสามลูกคนแรกเดินไปคนสุดท้ายเลยค่ะ น้องเอามาส่งเลยค่ะเอาของไปส่งเลยค่ะคุณครูเอาไปส่งไว้ อ่าเดี๋ยวเดินไปเดินเรียงตรงๆเลยค่ะ จะขอขออนุญาตขออนุญาตท่านขอขออนุญาตจัดเวทีนิดนึงให้เว้นห่างๆน้องน้องยืนตรงข้างเลยค่ะยืนแบบนี้ค่ะยืนแบบนี้ยืนประกบเนี่ยค่ะยืนแบบนี้ อ่าส่งให้น้องต้นข้าวก่อน พอดีว่าเรามีผู้ใหญ่ใจดีเยอะแล้วก็ห่างๆขึ้นมาอีกค่ะขึ้นต่อมาเลยค่ะ น้องน้องน้องดูตรงนี้นะคะน้องจับตรงเนี้ยน้องจับไหน ใครยังไม่ ยายดียังไม่มีคู่ลูกมาตรงนี้เลยค่ะลูกมาตรงนี้ <laughs> ยายดียังไม่มีคู่มีใครนี่หนึ่งสองนี่สามนี่สี่อีกอีกหนึ่งค่ะ เรารวบรัดนะคะเนื่องจากว่าเดี๋ยวจะ อ่าเดินลงทางบันไดตรงกันข้ามเลยค่ะขออีกห้าคนค่ะอีกห้าคน อีกห้าคนค่ะ อ่าหนักมากนะคะไปกินได้หนึ่งเดือนเลยขออีกห้าคนค่ะทีมน้องทีมน้องอีกห้าคนค่ะ อ่าขออนุญาตตัดรายการนิดนึงนะคะอาจจะคุกค่ะ อ่า อ๋อหนักมากเพราะว่า ค่ะก็ขอบคุณ ทุกท่านนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่มอบข้าวสารอาหารแห้งเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะ ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจากสโมสรโรตารี่ทั่วประเทศไทยนะคะทุกภาคก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ